เมื่อวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ หอประชุมยางนา ศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนอุบลราชธานี ว่าที่ร้อยตรีกรกฎประเสริฐวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ มหกรรมความสำเร็จ การพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน โดยมีนางกนกอรโพสิงห์ พัฒนาการจังหวัดอุบลราชธานี กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงาน โดยมีผู้เข้าร่วมประกอบด้วย นายคัมภีร์เขตมนตรี รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานี คณะกรรมการบริหารศูนย์อำนวยการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัด ผู้อำนวยการกลุ่มงานทุกกลุ่มงาน สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุบลราชธานี พัฒนาการอำเภอ เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนจังหวัดอุบลราชธานี ครัวเรือนเป้าหมายยากจน ห้าสิบ ครัวเรือน องค์กรภาคีเครือข่ายพัฒนาชุมชนจังหวัดอุบลราชธานี ในการนี้ว่าที่ร้อยตรีกรกฎประเสริฐวงศ์ยังเน้นย้ำว่า จังหวัดอุบลราชธานีได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนมาโดยตลอด และได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาสังคม เสียสละกำลังกาย กำลังทรัพย์ รวมทั้งเวลาส่วนตัวในการใช้ชีวิตกับครอบครัว เพื่อช่วยกันขับเคลื่อนงาน เพื่อให้คนอุบลราชธานีมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สามารถก้าวไปข้างหน้าได้พร้อมๆกัน โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง พร้อมทั้งประกาศเปิดงาน มหกรรมความสำเร็จ การพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน จังหวัดอุบลราชธานี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อย่างเป็นทางการ นางกนกอรโพสิงห์ พัฒนาการจังหวัดอุบลราชธานี ได้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงาน ซึ่งมุ่งเน้นการเผยแพร่ผลสำเร็จ การพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน การเสริมสร้างชุมชนเข้มแข็ง เศรษฐกิจฐานรากมั่นคง และการส่งเสริมความรู้ความเข้าใจ แนวทางการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน รวมถึงกระตุ้นแรงบันดาลใจในการร่วมมือจากทุกภาคส่วน จากนั้นรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีได้เป็นประธานในการมอบเกียรติบัตรเพื่อเชิดชูเกียรติแก่หน่วยงาน กลุ่ม องค์กร เครือข่าย หรือบุคคลดีเด่น ที่มีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน รวมจำนวน สิบสี่ หน่วยงาน และ ห้า กลุ่มองค์กร ในงานยังมีเวทีเสวนา แนวทางการดำเนินงานที่ประสบความสำเร็จเป็นรูปธรรม ผู้เข้าร่วมงานได้ร่วมรับฟังการเสวนาแลกเปลี่ยนองค์ความรู้และประสบการณ์จากกลุ่มองค์กรที่มีผลงานโดดเด่นด้านการพัฒนาชุมชน ซึ่งเป็นโอกาสอันดีในการเรียนรู้แนวทางปฏิบัติที่ดีเลิศหรือ Best Practice เพื่อนำไปปรับใช้ในพื้นที่ของตนเองต่อไป และการมอบถุงยังชีพโดยสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานีได้สนับสนุนถุงยังชีพจำนวน ห้าสิบ ชุด เพื่อมอบให้กับครัวเรือนเป้าหมายที่เข้าร่วมงานเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นกำลังใจในการดำเนินชีวิตและยังมีการจัดแสดงนิทรรศการความสำเร็จการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนและการสาธิตอาชีพจากฝ่ายเลขาคณะทำงานขับเคลื่อนการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนจังหวัดอุบลราชธานีคณะทำงานทุกอำเภอและกลุ่มองค์กรที่มีผลงานดีเด่นรวม ห้า กิจกรรมสะท้อนถึงการดำเนินงานตามแนวนโยบายของรัฐบาลได้ให้ความสำคัญกับการดำเนินงานแก้ไขปัญหาความยากจนลดความเหลื่อมล้ำและให้ครัวเรือนยากจนกลุ่มเปราะบางได้รับการพัฒนาคุณภาพชีวิตด้วยการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันกันจนเป็นวิถีชีวิต